สวัสดีครับศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะกับหมอโอ๊ตครับใกล้เทศกาลลอยกระทงแล้วก็ฮาโลวีนวันนี้พูดถึงเรื่องที่ดูน่าตกใจกันนิดหน่อย หลั่งเป็นเลือดหมายถึงว่าอสุจิมีเลือดปนนั่นเองนะครับคราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าอสุจิเรามีเลือดปน ถ้าใส่ถุงยางอนามัยคราวนี้ไม่ยากครับรู้แน่ๆเพราะว่าในถุงยางอนามัยนั้นจะเห็นว่ามันมีเลือดอยู่ในถุงยางอนามัยนั้นแต่ถ้าเกิดว่าใครแค่สงสัยนะครับอาจจะต้องพิสูจน์ด้วยตัวเองดูช่วยตัวเองดูแล้วปรากฏว่ามันมีเลือดปนออกมากับอสุจิจริงๆอันนี้ confirm ว่าใช่แน่ๆละ ใครที่เคยเป็นคงจะรู้ว่ามันน่ากลัวแล้วก็น่าตกใจนะครับเพราะว่า โดยธรรมชาติอสุจิมันเป็นสีขาวใสๆขุ่นๆ ไม่มีอะไรปนออกมาเลยอันนี้มันมีเลือดออกมาเต็มไปหมดแต่จริงๆแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดอย่างนั้นนะครับสาเหตุร้ายแรงนั้นพบน้อยนะครับส่วนใหญ่เป็นไม่ทราบสาเหตุซะมากกว่า ถ้าจะให้อธิบายก็เหมือนกับเลือดกำเดาออกครับพูดแบบนี้แล้วก็ดูน่าตลกนะแต่จริงๆแล้วคล้ายๆกันคือมันมีเส้นเลือดฝอยแตกนั่นเองคือตัวอสุจิที่ถูกสร้างจากลูกอัณฑะเนี่ยแล้วเอาไปพักเก็บในถุงอสุจิ ซึ่งในร่างกายเรามี2ตำแหน่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับลูกอัณฑะกับอยู่หลังต่อมลูกหมากบางครั้งเนี่ยมันมีเส้นเลือดฝอยแตก แล้วเวลามีหลั่งออกมามันก็เลยมีเลือดปนออกมานะครับวันนี้สาเหตุอื่นๆที่จะทำให้มีเลือดออก ปนออกมาได้ก็จะมีเรื่องของเรื่องการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะหรือว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่ว่ามักจะมีอาการอื่นๆร่วมด้วยนะครับเช่นปัสสาวะแสบขัด มีไข้หรือว่าเจ็บบริเวณลูกอัณฑะ ถ้าเกิดว่าคุณแค่มีเลือดปนกับอสุจิแค่นั้นก็ยังไม่น่ากังวลมากใครที่น่ากังวลอันนี้สำคัญครับถ้าอายุมากกว่า40 ปีมีประวัติเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งนะครับควรจะตรวจให้ละเอียด มะเร็งทางเดินปัสสาวะมะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งลูกอัณฑะนะครับไม่ว่าจะเป็นประวัติของตัวเองหรือประวัติครอบครัวก็ควรจะตรวจให้ละเอียด คราวนี้ความเสี่ยงอะไรเช่นบางคนดื่มเหล้าเยอะสูบบุหรี่พวกนี้มันเพิ่มความเสี่ยงของมะเร็งทั้งนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีความเสี่ยงคุณก็ไม่ควรจะนิ่งดูดายครับ ในรายที่ดูแล้วความเสี่ยงต่ำหรือว่าไม่มีความเสี่ยงและไม่มีอาการให้สังเกตอาการเองไปก่อนนะครับอาจจะต้องหลั่งอีกประมาณ5ครั้ง10ครั้งกว่าสีมันจะกลับสู่ภาวะปกติได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่สบายใจก็มาตรวจปัสสาวะดูว่ามันมีความผิดปกติอะไรไหมนะครับเจาะเลือดดู PSA ทำอัลตราซาวด์นะครับภาพถ่ายทางรังสี รวมถึงแพทย์จะตรวจร่างกายคลำลูกอัณฑะดูอาจจะต้องถึงล้วงทวารหนักเพื่อคลำต่อมลูกหมากดูว่ามันมีความผิดปกติไหม ถ้าตรวจทุกอย่างอย่างละเอียดแล้วปรากฏว่าไม่พบความผิดปกติครับก็สบายใจได้ แต่ว่าการที่จะหายจนอสุจิกลับมาเป็นสีปกตินั้นอาจจะใช้เวลานิดหนึ่งอาจจะต้องใจเย็นนะครับ ถ้ากังวลแนะนำให้มาตรวจนะครับจะได้ไม่ต้องเครียด ถ้าสามารถผ่านไปเองได้ก็สังเกตอาการดูก่อนแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆมาปรึกษาได้ครับยินดีต้อนรับครับสวัสดีครับ